บางครั้งนะชีวิตเราต้องไปอยู่ในสถานการณ์ ซึ่งมันเหมือนไม่มีทางออกอะ เมื่อเช้าก็เจอ หนุ่มคนหนึ่งนะ มีปัญหาในครอบครัวในบ้านอะไรเงี้ย กับภรรยา บอกว่า อย่าหนีสิ ถ้าหนีคือหนีออกจากบ้านไปหาอะไรทำให้มันหมดเวลาไปวันนั้นหนึ่งนะ การหนีปัญหาการหนีทุกข์ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ถ้าเราหนีไม่ได้ เราก็ต้องปรับตัวเองให้ได้ นะปรับตัวเอง อย่างเราอยู่กับภรรยาคนนี้เราไม่ชอบหรืออยู่กับสามีคนนี้เราไม่ชอบแต่มันจำเป็นต้องอยู่เงี้ย จำเป็นต้องอยู่ เราก็ฉวยโอกาส พัฒนาจิตใจของเราบอกรู้สึกไหมเราสามารถสร้างบารมีได้ทั้งหลายตัวอย่างสัจจะบารมี เราเคยตกลงไว้ว่าเราจะดูแลไม่ทอดทิ้งกันอะไรเงี้ย ยากลำบากยังไงไม่ทอดทิ้งกันมีสัจจะนะรักษาคำพูดของเรา มีขันติ ยากลำบาก ก็อดทน นะ ไม่ได้ไปทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง อดทน มันมีบารมีหลายตัวนะที่เกิดขึ้น อธิษฐานบารมีตั้งใจให้มั่น เราจะต้องผ่านความทุกข์อันนี้ให้ได้ เราต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราไม่ชอบอันนี้ให้ได้ ถ้าเราทำได้นะเราจะมีบารมีเพิ่มหลายตัวอย่างทานบารมีก็มีนะ เราอยู่กับคู่ของเราแล้วเราหงุดหงิดอะโทสะขึ้นอะ มองเขาด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นอกเห็นใจนะโทสะหาย นี่เป็นทานบารมี นี่บารมีมีตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วการที่เราไม่วิ่งหนี เราแก้ปัญหาด้วยสติด้วยปัญญาเราได้ปัญญาบารมีนะ ถ้าเราไปดู ทศชาติมีชาติหนึ่งที่ พระมโหสถใช่ไหม ปัญญาบารมี ลองไปดูเรื่องที่ท่านเจริญปัญญา จะสู้กับกองทัพข้าศึกยังไง ไม่ใช่ปัญญาเรื่องวิปัสสนาปัญญาเลยนะ ปัญญาอยู่กับโลกนี่แหละ มีปัญหาชีวิตแล้วทำยังไง เพราะฉะนั้นการที่เรา อยู่กับปัญหาได้นะ